ในชีวิตในฐานะผู้มีอิทธิพลเคยถูกลอบสังหารมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่หน้าเวทีสนามมวยราชดำเนิน เมื่อจู่ๆมีคนร้ายขว้างระเบิดเข้าใส่รถของนายแคล้ว เป็นเหตุให้จ่าตำรวจคนหนึ่ง ซึ่งเป็นมือปืนและคนขับรถของนายแคล้ว เสียชีวิต ขณะที่นายแคล้วรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด เพราะจังหวะที่เขากำลังจะก้าวขึ้นรถ บอดี้การ์ดของแคล้วสังเกตเห็นเสียก่อน เขาจึงดึงตัวดึงคอแคล้วให้ก้มหลบ ยังไม่ทันก้าวขึ้นรถ แคล้วจึงรอดตายมาได้ ครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ขณะนั้นแคล้วกำลังนั่งดูมวยอยู่ที่เวทีลุมพินี ซึ่งเวลานั้นมีบุคคลสำคัญทางการเมืองอยู่ในเวทีมวยอยู่หลายคน เช่น ชวนหลีกภัย วีระมุสิกพงศ์ เหตุระเบิดในครั้งนั้นดังสนั่นขึ้นสองครั้ง โดยมีผู้เสียชีวิต สี่ คน บาดเจ็บมากกว่า ห้าสิบ คน โดยมีพันตำรวจโทสุรศักดิ์โลหะชาละ ลูกชายอดีตรองอธิบดีกรมตำรวจ พลตำรวจเอกชุมพลโลหะชาละ เป็นหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายเสียชีวิตด้วย ครั้งนั้นแคล้วก็คลาดแคล้วหนีรอด